พวกแกรู้จักลูกเทพไหมเป็นอะไรกันอะคือแกเข้าใจไหมมันคืออะไรอะคือแบบอุ้มไปไหนมาไหนด้วย พูดด้วยเป็นตุเป็นตะ พาไปฉีดโบท็อกซ์ทำจมูก กินบุฟเฟ่ต์ดูหนัง อะไรกันอะอะไรวะ พวกแกเข้าใจกันใช่ไหมฉันงงมากเลยตอนแรกที่รู้แบบเขาเป็นอะไรกันอะงงอะคือกูต้องไปกินบุฟเฟ่ต์กับตุ๊กตาโง่ๆตุ๊กตาหน้าโง่ๆจริงๆใช่ไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ คุยด้วยเป็นตุเป็นตะ สติ สติค่ะสติ พวกแกเข้าใจฉันใช่ไหมลูกเทพชอบฟังเพลงแนวไหนครับ อะไรกันอะไร อยากพาน้องไปดูหนังด้วย พอจะมีที่ว่างให้น้องไหม เอามันไปทำไม มันดูรู้เรื่องไหมล่ะ เอาไปทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ เป็นอะไรกันไปหมด งงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เรียกน้อง เรียกลูก คืออะไรอ่ะ เป็นอะไรกันหรอ ฉันงง แล้วตอนนั้นไปพารากอน เจอรถเข็นคันหนึ่งนึกว่าเด็กที่ไหนได้ ลูกเทพอีสัตว์นางก็เข็นแลภาษาของนางนั่นแหละ เข็นไปเข็นมาลูกเทพตกมาโดนที่ตีนกู กูเตะพั่วนางตะโกนลั่นเลยจ้ะ พี่ทำไรอะฉันผิดด้วยเหรอ ฉันแค่เตะมันไป คือมันตกใจเข้าใจไหม มันเหมือนแบบอะไรสักอย่างที่มันเป็นผีๆตกมาใส่ตีนแกเตะมัน ฉันก็แค่เตะ ฉันตกใจ จะโวยวายทำไม เรียกรถพยาบาลไหมล่ะ แจ้งตำรวจไหมล่ะ คืออะไร นี่ไม่เตะจากชั้น4ลงไปชั้น1ก็ดีแล้ว มึงดูหน้าลูกเทพ กูควรจะเตะมันออกนอกห้างด้วยซ้ำอีสัตว์ ไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้นเหรอ คือทำอะไรกันอยู่ คิดอะไรกันอยู่ แล้วอะไรคือการขายครีมหน้าใสให้ลูกเทพ ยาลดน้ำหนัก งงมาก ฉันไม่ได้ตัวลอยไม่ใช่ไหม อะไรกันน่ะ นั่งเครื่องบินต้องมีที่สำหรับลูกเทพหืมอะไรเหรอ เป็นอะไรกันอะเหี้ย